ปังเวอร์ เปิด สิบ อันดับไอดอลศิลปิน K-POP ผู้ทรงอิทธิพลมากที่สุดในเกาหลีใต้ ปี สองพันยี่สิบสี่ จาก Forbes Korea ที่ใครได้เห็นแล้วต้องร้องว้าว ต้องยอมรับเลยว่าอิทธิพลของเซเลบริตีเกาหลีใต้ล้วนส่งผลต่อวัฒนธรรมเศรษฐกิจและสังคมของเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก รวมถึงการสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกอีกด้วย ล่าสุดทั้ง Forbes Korea เปิดเผยรายชื่อคนดังในเกาหลีใต้ที่มีอิทธิพลที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้งหมด สี่สิบ อันดับจากวงการบันเทิงและวงการกีฬา ซึ่งในครั้งนี้ทางเราได้หยิบยก สิบ ไอดอลศิลปิน K-POP ใน Forbes Korea ออกมาให้กับเหล่าแฟนๆได้รับชมกันแล้ว จะมีใครบ้างมารับชมกันเลยดีกว่าค่ะอันดับ สิบ ไอ ยู เรียกได้ว่าเธอคนนี้มีความสามารถทำงานได้หลายสาขามาก เช่นนักร้องนักแสดงโปรดิวเซอร์ และนางแบบโฆษณา และครั้งนี้เธอติดในอันดับที่ สามสิบ ของ Forbes Korea ที่เป็นตัวแทนของผู้ให้ความบันเทิงของเกาหลี แถมเธอคนนี้ยังเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงที่น่าดึงดูดอย่างมาก และความสามารถในการแต่งและเขียนเนื้อเพลงเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมแบบสุดๆ และเธอคนนี้ยังได้ปรากฏตัวในละครได้หลายๆเรื่องอีกด้วย อันดับ เก้า ยุนอา ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ก่อนที่เธอจะเดบิวต์เป็นวง Girl Generation ยุนอาได้เข้าสู่วงการบันเทิงในฐานะนักแสดง โดยปรากฏตัวในละครเรื่องหนึ่งมาก่อน และครั้งนี้เธอติดในอันดับที่ ยี่สิบห้า ของ Forbes Korea และมีบทบาทในฐานะนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากกว่านักร้อง และยังมีผลงานการแสดงที่ประสบความสำเร็จหลากหลายเรื่องอีกด้วย อันดับ แปด เลเซราฟิม ต้องบอกเลยว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสอง โดยมีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน คือ ซากุระ คิมแซวอน ฮอยุนจิน คาซูฮะ และฮองอึนแซ และครั้งนี้พวกเธอติดในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของ Forbes Korea ที่พวกเธอมีมิวสิกวิดีโอ สาม รายการที่มียอดคนดูเกิน หนึ่งร้อย ล้านครั้ง และเข้าสู่ Billboard Hot หนึ่งร้อย ของสหรัฐอเมริกา และสร้างสถิติยอดขายและคะแนนสูงสุดในการจัดอันดับของญี่ปุ่นอีกด้วย อันดับ เจ็ด ลีจุนโฮ เรียกได้ว่าหนุ่มคนนี้เดบิวต์ในฐานะนักร้องนำของวงบอยแบนด์ ทู พี เอ็ม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งครั้งนี้เขาติดในอันดับที่ ยี่สิบ ของ Forbes Korea ปัจจุบันทำงานเป็นนักแสดง เขาได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม และรางวัล TikTok Public Reality Award ในงาน Baeksang Art Award ครั้งที่ ห้าสิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใน Art Artist Award ได้รับเลือกให้เป็นนักแสดงแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ อันดับ หก ชาอึนอู ต้องบอกเลยว่าหนุ่มคนนี้เป็นหนุ่มหล่อที่เรียกได้ว่ายังคงมาแรงดีไม่มีตกเลยจริงๆค่ะ โดยชาอึนอูติดในอันดับที่ สิบเอ็ด ของ Forbes Korea นอกจากจะเป็นสมาชิกวงอาร์สโตผู้เพียบพร้อมไปด้วยหน้าตาและความสามารถทั้งร้องและเต้นแล้ว เขายังเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทแห่งวงการที่มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ขึ้นแทนเป็นนักแสดงที่มีมูลค่าแบรนด์สูงสุดประจำเดือนมีนาอีกด้วย อันดับ ห้า ไอฟ์ เรียกได้ว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เดบิวต์ในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด ที่มีสมาชิกทั้งหมด หก คนได้แก่ ยุนจี กาอึน เลอิ วอนยอง ลิส และอีซอ ที่ติดในอันดับที่ สิบ ของ Forbes Korea ด้วยลักษณะของหญิงสาวที่มีความมุ่งมั่น ความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ และนำเสนอเนื้อหาของเพลง และมิวสิกวิดีโอได้อย่างน่าสนใจ ชวนให้ติดตาม ทำให้คะแนนความนิยมของพวกเธอเพิ่มขึ้นได้ไม่ยากนั่นเองค่ะ อันดับ สี่ จองกุก เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ซึ่งหนุ่มคนนี้เป็นหนึ่งในสมาชิกจากวง บี ที เอส ที่ติดในอันดับ เก้า ของ Forbes Korea โดยจองกุกเป็นสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดที่มีความสามารถหลากหลาย ซึ่งสิ่งที่ทำให้เขาได้รับความนิยมมากขึ้นก็คือการออกอัลบั้มเดี่ยวเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาในอัลบั้ม Golden ซึ่งส่งผลให้เขาเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกที่มียอดสตรีมมิ่งทะลุ ห้าพัน ล้านครั้งบน Spotify กันเลยทีเดียวค่ะ อันดับ ห้า จีมิน เป็นหนึ่งในสองสมาชิกของวงบอยแบนด์ชื่อดังแห่งเกาหลีใต้ บี ที เอส ที่ติดในอันดับ เจ็ด ของ Forbes Korea ผู้ทรงอิทธิพลในครั้งนี้ ซึ่งหลังจากที่เขาปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรก Face เมื่อเดือนมีนา สองพันยี่สิบสาม ที่เขามีส่วนร่วมในการแต่งเพลงทั้งหมดในอัลบั้มที่โดดเด่นเป็นอย่างมากในต่างประเทศ นอกจากนี้เขายังได้รับเลือกให้เป็น brand ambassador ของแบรนด์เครื่องประดับหรูในเครือ แอล วี เอ็ม เอช อีกด้วย อันดับ สอง NewJeans ต้องบอกเลยว่าเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งจะเดบิวต์ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ได้แก่มินจี ฮันนี่ เดเนียล และฮเยอิน ที่ติดในอันดับ สาม ของ Forbes Korea ที่สำคัญ NewJeans ยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Billboard Music Award หรือ บี บี เอ็ม เอ เพียงหนึ่งปีหลังจากเดบิวต์ทั้งหมด สี่ สาขาด้วยกัน แถมในปัจจุบันสมาชิกทั้ง ห้า คนต่างก็ดำรงตำแหน่ง brand ambassador ให้กับแบรนด์หรูมากมายได้แก่ หลุยส์วิตตอง Dior Celine Gucci และ Chanel เป็นต้น อันดับ หนึ่ง BLACKPINK ต้องบอกเลยว่าทั้งสี่สาววง BLACKPINK เป็นผู้ที่มีอิทธิพลอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ไม่ใช่แค่ในเกาหลีเพียงเท่านั้น แต่เป็นถึงผู้มีอิทธิพลระดับโลกเลยก็ว่าได้ ซึ่งด้วยความปังเวอร์ของสาวๆที่ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยทีเดียว ในฐานะเซเลบริตี้ชั้นนำของเกาหลีที่ส่งเสริมความเป็นเคป๊อปที่ทั้งสี่สาวไปเป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์ดังระดับโลกต่างๆ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันทั้งสี่สาวจะหมดสัญญาจากค่ายเก่าไปแล้ว แต่ทั้งสี่สาวก็ยังคงความก้าวหน้าของวงการบันเทิงในฐานะศิลปินต่อไปไม่หยุดกันเลยทีเดียวค่ะ